บทนำจุดเปลี่ยนสำคัญในกองทัพอากาศไทย วันนี้เรากำลังยืนอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญของกองทัพอากาศไทย เมื่อประเทศไทยได้รับมอบเครื่องบินรบ F สิบหก รุ่นอัปเกรด จากนอร์เวย์อย่างเป็นทางการพร้อมด้วย SAAB สามสิบเก้า Gripen รุ่นพัฒนาล่าสุด ซึ่งทำให้กองทัพอากาศไทยมีศักยภาพในยุค ห้า ที เอช Generation ที่ทรงพลังยิ่งกว่าเดิมนี่ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มจำนวนเครื่องบิน แต่คือการยกระดับทั้งประสิทธิภาพความสามารถ และการเตรียมพร้อมต่อภัยคุกคามในโลกยุคใหม่ บทนี้จะพาทุกคนไปรู้จักกับความสำคัญของเหตุการณ์นี้ในมุมของ ในยุทธศาสตร์ความพร้อมทางทหารและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศความหมายของ ห้า ที เอช Generation สำหรับกองทัพอากาศไทย ความเปลี่ยนแปลงเชิงเทคโนโลยี F สิบหก รุ่นอัปเกรด นอร์เวย์ มีระบบอิเล็กทรอนิกส์การสื่อสารใหม่ ระบบเรดาร์ อี เอ ระบบปล่อยขีปนาวุธที่ทันสมัยขึ้น Gripen รุ่นพัฒนา รุ่น E หรือ F ที่ได้รับการพัฒนาใหม่ มีเครื่องยนต์ที่ทรงพลังกว่าเดิม ระบบเซ็นเซอร์แบบรวมหลายช่อง Multi S P E C T I L ระบบป้องกันการรุกที่ทันสมัย ห้า ที เอช Generation คืออะไร ห้า ที เอช ไม่ใช่เพียง ห้า เทคโนโลยีหลักเหมือนในเครื่องบิน Generation ห้า แบบล้วน เช่น F สามสิบห้า แต่คือการผสมผสานระหว่าง Generation สี่จุดห้า และ ห้า ที่เหนือกว่ามาตรฐานยุคก่อนหน้า เช่นระบบเชื่อมต่อทางยุทธศาสตร์ Network Centric Warfare ความสามารถในการสอดแนม ยับยั้ง เอ เอส อาร์ ที ยู ระบบปฏิบัติการอัตโนมัติ และความสามารถที่ตอบโจทย์สงครามในอนาคต ทำไมประเทศไทยจึงเลือก F สิบหก กับ Gripen หนึ่ง การใช้งานเป็นจริง และความพร้อมด้านฝึกอบรม F สิบหก เป็นระบบที่กองทัพไทยคุ้นเคยมานานภาพสายการบินฝึกนักบิน และระบบบำรุงรักษาพร้อมอยู่แล้ว การอัปเกรดจึงทำได้เร็วต้นทุนต่ำ ส่วน Gripen แม้จะเป็นระบบใหม่แต่ Site Training ของซอกมีโครงสร้างรองรับตั้งแต่การฝึกบินเสมือนจริง Simulator จนถึงการบินจริงในสนามบินไทย สอง ความร่วมมือระหว่างประเทศ Defense Diplomacy การได้รับมอบจากนอร์เวย์และสองไม่ใช่แค่ธุรกรรมการทหารแต่เป็นการส่งเสริมความร่วมมือทางยุทธศาสตร์ เปิดโอกาสแลกเปลี่ยน ด้านเทคโนโลยีความรู้และการฝึกร่วม ซึ่งช่วยเสริมความมั่นคงในพระภูมิทางภูมิภาค สาม ความยืดหยุ่นในการปฏิบัติภารกิจ F สิบหก รุ่นอัปเกรดดีสำหรับการต่อต้านเครื่องบินต่อสู้ Air Superiority ภารกิจตีพื้น Ground Attack รวมถึงการป้องกันชายฝั่ง Gripen รุ่นใหม่มีข้อได้เปรียบด้านน้ำหนักเบา และระบบที่เหมาะกับการปฏิบัติในพื้นที่ภูมิศาสตร์หลากหลายเช่นพื้นราบหรือป่าชื้น จึงเหมาะกับการใช้งานในอากาศภูมิภาคไทยอย่างลงตัว ผลกระทบต่อยุทธศาสตร์ระดับชาติการเสริมสร้างความมั่นการมีเครื่องบินรบขั้นพัฒนาใหม่ ช่วยให้ฝ่ายศัตรูคิดหนักก่อนลงมือสร้างความร้ายแรงประชาชน รู้สึกมั่นใจว่ากองทัพอากาศไทย มีศักยภาพ พร้อมเผชิญภัยคุกคามจริงการแข่งขันทางยุทธศาสตร์ ในภูมิภาคในขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านบางส่วน เริ่มพัฒนาอากาศยาน รุ่นใหม่ การตัดสินใจครั้งนี้ทำให้ไทยขยับขึ้นไปอยู่ในกลุ่มประเทศที่มีเทคโนโลยีทันสมัย ไม่เป็นรองด้านอาวุธ หรือระบบควบคุมพลังอากาศ การเตรียมพร้อมต่อภัยคุกคามใหม่ ความเสี่ยงยุคใหม่ไม่ใช่แค่เครื่องบิน หรือขีปนาวุธแต่รวมถึงระบบรบรัสเซีย ไซเบอร์อาจมีภัยคุกคามผ่านดาวเทียม หรือโดรนโดยตรงระบบเซ็นเซอร์ใน Gripen และ F สิบหก รุ่นอัปเกรด ช่วยตรวจจับตอบสนองต่อภัย ที่ไม่เคยมีในอดีตได้ดีขึ้น ภาพใหญ่ของกองทัพอากาศไทยในอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้า บทบาทในระบบการป้องกันประเทศ การผสมผสาน F สิบหก กับ Gripen ช่วยสร้าง กองบินผสม Mixed Fleet ที่พร้อมปฏิบัติภารกิจหลากหลาย เมื่อประสานกับระบบป้องกันภัยทางอากาศ เช่น Radar Array SAM System จะเกิดเครือข่ายป้องกันอากาศที่ครอบคลุมรวดเร็วและแข็งแกร่ง การพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศ เมื่อมีเทคโนโลยีระดับสูงเข้ามากองทัพอาจส่งเสริมให้ภาคเอกชน หรือสถาบันการศึกษาเข้ามาร่วมวิจัย และพัฒนา อาร์ แอนด์ ดี ระบบสนับสนุนเช่น Unmanned Aerial Vehicles ยู เอ วี ระบบซ่อมบำรุงอากาศยาน และการประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในการวางแผนการบินความร่วมมือระหว่างประเทศ Long Term Alliances เปิดช่องให้ไทยทำโครงการ Joint Development หรือร่วมกับนอร์เวย์ สวีเดนในการพัฒนาระบบหรือการฝึกทางอากาศ ความหมายต่อประชาชนเสียงจากสังคมและมุมมองพลเมือง ประชาชนได้ประโยชน์จากความมั่นคงที่สูงขึ้น สร้างความเชื่อมั่นในยุคที่โลกเปลี่ยนเร็ว กระแสในโซเชียลมีเดีย คนให้ความสนใจเรื่องเทคโนโลยีทันสมัย แต่ก็มีคำถามเรื่องงบประมาณและความคุ้มค่า การสื่อสารจากกองทัพควรชี้แจงชัดว่า นี่คือการลงทุนเพื่อความมั่นคงในอนาคต ไม่มีการใช้จ่ายเกินเหตุ ซึ่งจะช่วยลดทอนความกังวลจากภาคประชาชน บทสรุปเสริมแกร่งด้วยเทคโนโลยียุทธศาสตร์และความร่วมมือ หนึ่ง ไม่ใช่แค่เพิ่มเติมเครื่องบิน แต่คือการยกระดับศักยภาพ ทั้งในแง่เทคโนโลยีความพร้อมและยุทธศาสตร์ สอง ยุค ห้า ที เอช คือยุคของระบบที่เชื่อมต่อเชิงรุก และตอบสนองต่อภัยยุคใหม่ การเลือก